อันนี้ครับเป็นหน้าห้องนอนออฟนะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้องปิ่มเนี่ยจะอยู่หรือเปล่า ไปเข้าไปดูเลยดีกว่า เฮ้ย ใครอะ เฮ้ยใครอะมายึดห้องผม เดี๋ยวเราไปเข้าไปดู
เข้ามาไหม
มาไหมอ่ะ
เอ้า
ห้องเขาทำไม
เห็นบ้างมีสอง
มาได้ยังไง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เย
ไม่
้
เราทำอะไรครับเนี่ย
กินข้าว
เขาก็ มาลองกินข้าวว่านเนี้ยแหละ
อ๋อเหรอครับ
มากเลย
เฮียเคยสัญญากับพวกเขาไว้ว่าเฮียจะทำกับข้าวให้เขากิน
ว่า
ใช่
แล้วเขาก็จะมาเพื่อกิน
เหรอ
แต่ตอนแรก
เดี๋ยวพี่งงมากเลยเนี่ยเมื่อกี้อยู่ข้างนอกเนี่ยพี่ยังนึกว่าน้องปิ่มจะอยู่ในห้องแต่พอเข้ามาเฮ้ยไม่ใช่แล้ว หัวนี้คุณผมทรงนี้คุณมากแน่นอนแล้วว่าเป็นนุกนิกครับแล้วก็เป็นนิวตี้ มาบุกถึงห้องนอนเลย ห้องนี้ก็เป็นห้องที่ ออฟนอนกับน้องชายนี่เตียงนี้เลยเป็นเตียงออฟเอง
โอ้ยนั่งยาวอยู่ตั้งนาน
ว่าอยู่ว่าจะเตียงไหน
มันมีเซบาสเตียน
มีเซบาสเตียนด้วย
ออกมาจากไหน
อ้าวต่อไป
อะไรคะ แบดแบด ตู้เสื้อผ้า
อุ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะมันมีอะไรอยู่เหรอ
พี่ออฟต้องซ่อนใครไว้แน่เลยค่ะโอ้
เรียบร้อยประตูเราอีก
ไม่
ของน้องพี่ออฟปะ
อ่ะ
ก็ของออฟด้วยของน้องด้วยครับ
โอ้โห ขอชื่นชมตัวนี้ชอบอ่ะ
เฮ้ย
ตัวนี้กะเจอกันที่เกาหลีแน่นอน
ทำไมเสื้อหนังเยอะจัง เฮ้ย
โอ้
ใส่ไปเกาหลี
เราเตรียมเสื้อผ้าไปเกาหลีกันนะคะ
แต่ตัวนี้ ก็
เฮ้ยทำไมเหมือน
อันนี้เป็นเสื้อกั๊ก สู้ไม่ไหวครับตอนนี้ สองคนนี้แล้วไม่ใช่ใครด้วยนะสองคนนี้มาเป็นคนที่พูดเก่งมาก
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวให้สีแดงวะไอ้นัน
โอ้ยชอบ
อันเนี้ย
อันนี้พี่
สวยมากอ่ะ
พี่ไปเจอมาแล้วพี่แบบเฮ้ยเห็นแล้วแบบ
present กล้อง
ซื้ออะแต่ว่าต่อเขากว่าจะ
กล้าใส่ไหมอ่ะลองใส่ดิ
อ่ะลองใส่
พี่อยากหาโอกาสใส่อยู่แต่พี่ไม่กล้าว่ะ
แต่พี่เขามีสีแดงเยอะมากเลยนะ
อุ้ยเฮียเดี๋ยวเขาใส่ให้ เฮียซื้อเองใช่ปะ
เนี่ยอย่างนี้ก็
กะว่าจะใส่ไปเล่น
ไม่
กะไปเล่นคอน
เล่นสงกรานต์
เอ้ยแต่มันแจ่มนะ
แจ่ม
คอน22นี่ไง
แต่มันดูอลังการมาก
เดี๋ยวทำไมเขามีรองเท้าแบดแบดอ่ะ
โอ้ย
ทำไมเราไม่เห็นมีรอง
ผู้ชายคนนี้ มีอะไรจิ้มลิ้มกว่าเราเยอะ
นี่ไปแอบมากันตอนไหนเนี่ยฮะ
อุ้ยแจ่ม
เดี๋ยว
ชอบไหม
เขามีรองเท้าแบดแบดด้วยอ่ะ
อุ้ยเนี่ยเขาขอเถอะ
แต่เขาชอบตัวนี้อ่ะเขาขอได้ปะ
โอเคแล้วดีตัวใหญ่ไปหน่อย
รู้ไหมว่าเราจะมา
เนี่ย
ไม่รู้ดิ
รู้ไหมว่าเราตื่นกี่โมง
ใช่
กี่โมง
5 โมง
6 โมงเช้า
ใช
อ่ะ
่
ทำไมอ่ะ
แล้วเสียค่าแท็กซี่ไปเท่าไหร่
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
พี่ยังตกใจอยู่เลยเนี่ยงงมาได้ไงวะเนี่ย ฮะ
มาได้ดิพี่แค่ประเทศไทยเอง
เหรอ งั้นเดี๋ยววันนี้ มาบ้าน พ่อครัวใหญ่
มาบ้านป๋า
มาบ้านป๋า
แล้วป๋าจะทำอะไรให้กิน
เดี๋ยวป๋าจะทำอะไรให้กิน
จะมาเผาบ้าน
โอเคป่ะ
แล้วเผาบ้านป๋าให้หมดทำอะไรวันนี้จะทำอะไร
ทำอะไรทำอะไรให้กินทำอะไร
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องเดินไปดูที่ตลาด
ค่ะตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ครับ
ตลาดกันแล้ว
ใช่ตอนนี้ถึงตลาดแล้วครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ที่นี่แหละนี่ก็คือตลาดที่ออฟกับแม่ชอบมาเดินบ่อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปดูตอนนี้ได้มาละมาแล้วแล้วเดี๋ยว ซื้อหมูดีกว่าเห็นน้องบอกอยากกินกระดูกหมู นี่ครับร้านนี้นะครับคือมีวันหนึ่งเนี่ย เขามาเดินซื้อของกับแม่แล้ว คุณน้าท่านเนี้ยเขาก็เห็นผมแล้วเขาก็แบบถามจากแม่ผมว่า เอ๊ะ ลูกชายชื่ออะไรอะครับเขาก็เลยบอกอ๋อชื่อออฟครับแล้วเขาก็แบบหูน้องออฟใช่ไหมอะไรเงี้ยเนี่ยลูกน้าชอบมากเลยผมก็กำลังเลือกของอยู่ พอผมจะยื่นของให้เขาเพื่อจ่ายตังค์ครับ คุณน้าคนนี้เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเอาไปเถอะน้าให้อะไรเงี้ยลูกชายน้าชอบมากโอ้ผมก็แบบ รู้สึกแบบ เขาคุณน้าเขาแบบ เราก็ดีใจอะที่เราได้ของใช่ไหมครับแล้วแบบ มันไม่รู้เหมือนกันอะมัน พอเราได้มาปุ๊บแล้วเราก็แบบคุยกับแม่บอกว่าเออแม่เดี๋ยว วันรุ่งขึ้นเดี๋ยวเรากลับไปทีดีกว่าแล้วก็ เราเอาพวกเข็มกลัดของที่ระลึกหรือว่ารูปอะไรเงี้ยมาให้เขาดีกว่าแล้วก็วันรุ่งขึ้นเราก็มาให้เขาครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ของครบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำอาหารกันเลยตอนนี้ไม่ไหวแล้วท้องหิวมาก
เขาหิวมากหิว
ใช่แต่ว่า ถ้าอยากรู้นะครับต้องดูช่วงต่อไปทาง True Moment ครับ เข้ากันมากเลยอ่ะ นุกนิกกับหมู
เฮ้ย
ตอนนี้ ของในหม้อเรารอสุก
ไม่ไหวแล้วเร็ว
เราไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่า อยู่ตรงนู้นเอง เฮ้ยรอกินพร้อมกัน
อุ้ยหิว
ฮะ นี่ครับ
คะ
โฉมหน้าต้มมะระของออฟและคุณแม่ เป็นไงบ้าง
เอาด้วยเลยอร่อยเป็นมือเขานะเขาโยนเห็ดลงไป
อ่ะ ฝีมือของทุกคนเลย
ดิวตี้ก็โยนหมูลงไป
นี่ที่
ตักน้ำแกงออกด้วย
โอ้โห
ยัง
ยัง
อุ้ย
ไม่เราจะมาชิม
เรียบร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อย
จะมาชิมมะระไง
ใส่ถุงเลย เอากลับบ้าน ฮะ
โอ้จริงๆนะ
นี่เหรอ แม่เดี๋ยวเอาใส่ถุงเลยด้วยนะแม่ อันนี้แกงจืดครับเหมาะกับหน้าออฟมากเลย
เอาพูดมาจากไหน
ก็นี่ไงเหมาะกับหน้าออฟมากเพราะว่าเต้าหู้นี้เป็นเต้าหู้จาก CP
อันแน่ ของไข่ค่ะ
โอเค ก็นี่แหละครับ วันนี้ สนุกไหม
สนุก
แล้วได้อะไรบ้าง
มาก
ได้มาปวดบ้านพี่ออฟสนุก
เหรอ
คือจริงๆอ่ะเราเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันก็เลย มาสวัสดี ไม่เจอตั้ง2 วันเนาะ
คิดถึงไหม ไม่
คิดถึงอาหารค่ะ
คิดถึงกับข้าวมากกว่า
คือพอรู้ ว่าพี่จะมาถ่ายว่าพี่ออฟ
ไปด้วย
วันไหนรู้วันไหน
เมื่อวาน
เมื่อวานเขาบอกเมื่อ
เหรอ
จริงๆวันนี้เราว่างนะ
วาน ใช่เรามาช่วงเช้า
เราไม่มีงานช่วงเช้าเราแต่เรายอมมาเพื่อจะมากินกับข้าวค่ะ
ค่ะเพราะว่า
แล้วเป็นไงครับได้กินสมใจละ
สนใจมากจริง
ได้ข่าวว่าบ้านเขากับข้าวอร่อย แล้วมันก็อร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะ
โอ้งั้นเดี๋ยว ให้เราเนี่ยนั่งกินต่อละกันเนาะวันนี้ก็เต็มอิ่มไปกับบ้านของออฟนะครับแล้วก็ นิวตี้กับน้องนุกนิกก็มาช่วยสร้างสีสันวันนี้สนุกมากจริงๆนี่เดี๋ยวเรา ลากันไปก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวให้น้องนุกนิกกับนิวตี้ได้ทานข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันนะครับ True Moment
โอ้โห อะไรเอาบอล
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันอีกนี่อย่าลืมครับ
ติดตามนะคะ
ต้องติดตามแน่นอนครับทาง
วันนี้บ้านพี่ออฟก็ได้ถล่มไปแล้วนะคะ
ถูก
ใช่ค่ะแล้ววันต่อไปจะเป็นบ้านใครคะที่ถูกถล่ม
ครับก็ต้องติดตามได้ที่ทาง
True Moment
True Moment
เย้
คุณพร้อมหรือยังที่จะร่วมเดินทางไปกับความฝันก้าวต่อไปของพวกเขา 12 นักล่าฝัน True Academy.